ยินดีต้อนรับสู่ MotorMotive ช่องที่รวมทุกความเคลื่อนไหวของยนตรกรรมแห่งอนาคต รีวิวแบบเจาะลึกทดสอบจริงและมุมมองที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับอีกหนึ่งรุ่นที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกของรถยนต์ไฟฟ้า นั่นก็คือ BYD Seal 2026 รถซีดานพลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่รวมเอาความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะไว้ในคันเดียว BYD Seal 2026 ถูกพัฒนาขึ้นภายใต้แพลตฟอร์ม e-Platform 3.0 รุ่นใหม่ของ BYD ซึ่งออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า โครงสร้างตัวถังมีความแข็งแรงน้ำหนักเบา และรองรับเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade ที่เป็นนวัตกรรมเฉพาะของ BYD ช่วยให้ตัวรถมีความปลอดภัยสูงขับขี่ได้นุ่มนวลและมีอัตราเร่งที่น่าประทับใจ ดีไซน์ภายนอกของ Seal 2026 โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เรียบหรูแต่แฝงไปด้วยความสปอร์ต กระจังหน้าแบบปิดสนิทรับกับไฟหน้า LED ที่ดีไซน์เฉียบคมกันชนหน้าและด้านหลังออกแบบให้สอดรับกับหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้สามารถลดแรงต้านลมขณะขับขี่ได้อย่างดี ตัวถังดูโฉบเฉี่ยวด้วยรูปทรงคล้ายคูเป้ เสริมความทันสมัยด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่และเส้นสายที่ไหลลื่นตลอดทั้งคัน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศความหรูหราทันสมัยภายใต้คอนเซปต์ minimal luxury ภายในตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นหนังแท้คุณภาพสูงคอนโซลกลางแบบลอยตัวพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง 15.6 นิ้วที่หมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน มีระบบ BYD D-Link ที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนควบคุมระบบความบันเทิงระบบนำทางและข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบครัน นอกจากนี้ยังมีหน้าจอดิจิตอล Instrument Cluster ขนาด 10.25 นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 2 ก้านดีไซน์ล้ำสมัย และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่ง พร้อมระบบกรองอากาศ PM 2.5 ที่เหมาะกับสภาพอากาศในเมืองใหญ่ ด้านความปลอดภัย BYD Seal 2026 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี ADAS หรือ Advanced Driver Assistance System เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศา เพื่อให้การขับขี่มีความปลอดภัยสูงสุดในทุกสภาวะ ขุมพลังของ BYD Seal 2026 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดที่ 530 แรงม้าสำหรับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 3.8 วินาทีเท่านั้น ส่วนรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังจะมีแรงม้าอยู่ที่ประมาณ 310 แรงม้า ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และยังให้ความเร้าใจในการขับขี่ได้ไม่น้อย แบตเตอรี่ Blade แบตเตอรี่ความจุประมาณ 82.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงช่วยให้วิ่งได้ไกลสูงสุดประมาณ 650-700 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน CLTC รองรับระบบชาร์จเร็ว DC Fast Charging สามารถช ร์จจาก 30%ไปถึง 80%ได้ในเวลาประมาณ 30 นาที ช่วงล่างของรถถูกปรับจูนมาอย่างลงตัว ด้วยระบบช่วงล่างหน้าแบบ Double Wishbone และด้านหลังแบบ Multi-Link ช่วยให้การควบคุมรถมั่นคงเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจและยังคงความนุ่มนวลสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง อีกจุดเด่นหนึ่งของ BYD Seal 2026 คือการใช้ระบบ iTAC หรือ Intelligent Torque Control System ซึ่งช่วยกระจายแรงบิดให้ล้ออย่างแม่นยำ ลดการลื่นไถลเพิ่มการยึดเกาะถนน และส่งผลให้รถตอบสนองต่อผู้ขับได้ฉับไวและปลอดภัยยิ่งขึ้น ในแง่ของการใช้งานจริงรถยังมาพร้อมระบบ V2V หรือ Vehicle to Load ที่สามารถจ่ายไฟจากรถไปยังอุปกรณ์ภายนอก เช่นโน้ตบุ๊กเตาไฟฟ้า หรือแม้แต่บ้านชั่วคราวเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ชอบออกทริปหรือใช้ชีวิตแบบแคมปิ้ง BYD Seal 2026 นับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่มีทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยครบถ้วนด้วยราคาที่คาดว่าจะคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ BYD Seal พร้อมจะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อรถยนต์ไฟฟ้า หากคุณกำลังมองหารถที่ขับสนุกขับไกล ประหยัดพลังงาน และดูดีทุกมุมมอง BYD Seal 2026 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชม MotorMotive อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวรถใหม่จากเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ